พอโดนข้างนอกเข้าไป
ลูกนี้ได้ค่ะ ผ่านค่ะ
ครับ
ผ่านค่ะ ลูกนี้
โดเรมอนโดเรมอนไม่เกเรโดเรมอน
ดีค่ะ คราวนี้อีกสองลูกหนูตีให้เร็วกว่านี้นิดนึงได้ไหม ลองดูค่ะ
ไอ้สีเหลืองทำไม
อือหือ ได้นี่ อีกลูกหนึ่ง ดีมากเลย